เนี่ยตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ของมิตรของค่ายมิสเตอร์ดาวเรืองครับผม
อ๋อดอกเขาจะเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ ข้อสำคัญข้อข้อดีของเขาที่แตกต่างเขาเขาใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเดิม
อ๋อ
ครับผมแล้วก็เพิ่มความเพิ่ม อ่าก้านดอกจะยาวกว่าตัวตัวเดิมที่ที่เราปลูกมา
อืมอันนี้คือทดลองอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมทดลองอยู่ในในขั้นทดลองอยู่
ในขั้นทดลองอยู่โอ้ถือว่าสวยไหมครับนี่
ครับผม ก็โอเคเลยครับผมสวยมากเลยครับดอกเขาแน่นดีมากเพราะว่า
ครับ <laughs> อืม
อ่า ตรงตามตลาดครับผมตรงตามตลาด
อ๋อตรงตามคือว่าความต้องการของตลาด
ครับผมใช่
ดอกเขาจะบานสวยใหญ่ดีเนาะ
ครับผม
แล้วเราขายเป็นกิโลหรือขายเป็นดอกครับลุงหนวด
เราขายเป็นดอกครับผม
ขายเป็นดอก
ครับผม
อยู่ที่ดอกเท่าไหร่ครับนี่
ครับผมขึ้นขึ้นอยู่ที่การตลาดครับผมเรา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 สรุปไม่ได้เลย
คนดีเท่าไหร่ อืม
ครับผม
ต่ำสุดกับสูงสุด
สูงสุดก็ที่บาทกว่าบาท
บาทกว่า
ครับผม
โอ้บาทกว่า
ครับผม
เดี๋ยวเนี่ยกี่บาท
ก็ตามตามไซส์ครับผมตามไซส์ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเกือบสิบบาทแล้วครับตรงนี้
<laughs>
<laughs> แป๊บเดียวเนาะ
ครับผม
โอ้แถวนี้ไม่ใช่ เป็นหมื่นเลยครับนี่
<laughs>
แถวหนึ่งอ่ะ
ครับผม
โอ้ สวัสดีครับผม วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่พาทุกท่านมา เยี่ยมชมดาวเรืองนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของ ฟาร์ม ดาวเรืองกันเลยครับสวัสดีครับลุงหนวดครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าหนวด ชื่อลุงหนวดครับผม
ครับผม
ตาม เฟซบุ๊ก ก็หนวดเมืองช้างครับผม
ครับผมพิกัดที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
พิกัดอยู่ที่บ้านอามองตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์ครับผม
ครับผมโอ้ที่นี่ลุงหนวดเอ่อทำการ ปลูกดาวเรืองมานานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้
เจ็ดแปดปีโอ้ครับโอ้ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนี่ลุงหนวดทำอะไรมาก่อนครับ
ครับผม เมื่อก่อนก็ทำทำโรงงานนะครับ
ทำโรงงาน
ครับ
โอ้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ครับผม ก็เราจะมีตั้งแต่ขั้นตอนเพาะอันนี้เพาะได้ประมาณหกวันเจ็ดวัน
อืมหกวันเจ็ดวัน
ครับผม ครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับผมตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดเลย
ครับผมใช่
หยอดเมล็ด
ครับผม
ครับผม อุปกรณ์ที่ที่ลุงหนวดใช้มีมีอะไรบ้างครับ
ก็มีถาดเพาะแล้วก็วัสดุเพาะครับผม
ครับผม
วัสดุเพาะนี่ก็ ทางสวนจะสร้างทำมาเอง
ทำเอง
ครับ
อ๋อก็คือสั่งสั่งทำ
สั่งสั่ง สั่งอ่า สั่งของมาทำเอง
ครับผมอืมแล้วก็ปุ๋ยก็ทำเองด้วย
ครับผม ครับผม
ครับผมโอ้สุดยอดมากครับ แล้วก็เราก็มาเพาะในโรงเรือนอย่างนี้
ครับผม
ครับผม
เราเราจะทำการเพาะที่โน่นแล้วก็มาวางที่นี่
ครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เพาะหยอดเมล็ดเอ่อจนจนเพาะกล้ากี่วันถึงจะได้ขายต้นกล้าครับ
ครับผม ประมาณสิบห้าวันประมาณสิบแปดวันประมาณนี้ครับผมโดยประมาณอยู่อยู่อยู่ประมาณนี้
ครับผม อืมพาดูต้นกล้าที่พร้อมจะจะจำหน่ายนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมอันนี้พร้อมจำหน่ายแล้วครับอันนี้รอส่งลูกค้าอย่างเดียว
รอส่งลูกค้าส่ง
ครับผม อันนี้ส่ง
เส้นเอ่อทางไหนบ้างครับลุงหนวดครับ
อ่าทางเคอรี่
เคอรี่
ครับผม
อืม
แล้วก็ส่วนมากก็จะส่งเคอรี่
ครับผม
ครับผมลูกค้าต่างจังหวัด
ขายเป็นยังไงขายเป็นต้นหรือขายเป็นถาด
ขาย ขายขายเป็นถาดครับผม
ขายเป็นถาด
ถาดละสามร้อย
ถาดละสามร้อยมีกี่ต้นครับ
ครับผมมีสองร้อยต้นครับ
สองร้อยต้น
ครับผม
อืม
ตัวนี้พร้อมส่งแล้วรอรอส่งอย่างเดียว
ค่าค่าส่ง
ค่าส่งก็ขึ้นอยู่ที่จำนวนถ้าเกิดว่า หนึ่งพัน ต้นทั้งสวนก็จะส่งฟรี
ครับผมโอ้มีสวยๆครับนี่
ครับผม ครับผม ตัวนี้อายุ สิบเจ็ดสิบแปด วัน
สิบเจ็ดสิบแปดวัน
ครับ ครับผม
พร้อมส่ง
พร้อมส่งครับผมรอส่งอย่างเดียว
อืมส่งเนี่ยเขาจะเอาไปปลูก เป็น ขายดอกต่อใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
เป็นเป็นดอก ดาวเรืองพันธุ์อะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของมิสเตอร์ดาวเรืองนะครับผม
มิสเตอร์ดาวเรืองดอกดอกจะเป็นยังไงครับ
ครับ ดอกก็ตัวนี้ออกออกออกท้ายกลม
ออกท้ายกลม
ออกกอด ครับผมตัวนี้จะออกท้ายกลม
ครับผม นี่มีมีกี่โรงเรือนครับลุงหนวดครับตรงนี้
ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ ห้าหกหก
หก
ครับผม
หกโรงเรือนเนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพาไปโรงโรงเรือนต่อไปครับ
ครับผม
ก็คือตรงไหนว่างเราก็เอามา
ครับผม
เพาะอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โอ้ดีมากๆนะครับนี่ธุรกิจนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับลุงหนวดนี่
ก็ ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมลูกค้าก็ตอบรับดีมาก
ครับ อืม
ครับผม
แล้วอุปสรรคที่ทำแรกๆนี่ลุงหนวดมีอุปสรรคอะไรบ้างครับที่ทำที่แรกๆ
ก็ จะจะมีหลายหลายปัจจัยอยู่ครับผมหลายอย่างอยู่
ครับผม อืม
โดยที่ว่าเราไม่เข้าใจ
อืมก่อนจะประสบความสำเร็จก็
ครับผม ก็ก็ <laughs> ใช้เวลาพอสมควร
ใช้เวลาเนาะ ครับผม แล้วแสงนี่เอ่อ แสงนี่สำคัญไหมครับลุงครับ
สำคัญมากครับผม
อืม
สำคัญมาก
เราต้องใช้เป็นการ ให้เป็นแบบ คลุมแสงอย่างเงี้ยครับ
อ่าตอนเนี้ยถ้าถ้าเพาะใหม่อย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราต้องการเขายังไม่ต้องการแสงก็จะปิดสแลน
ครับผม
ปิดสแลนเลยครับผมประมาณให้ให้เขางอก
อืม
ให้เขางอกประมาณห้าวันก็เปิดสแลนออกให้โล่งแบบนี้ครับผม
ฮะ อ๋อ ครับผมโอ้นี่คือวิธีการ
ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ปิดสแลนให้มัน ให้ให้ให้ความร้อนเข้าไม่ถึง
ครับผม ครับผมเดี๋ยวถามกระซิบลุงหนวดหน่อย
ครับผม
รายได้ต่อเดือนเนี่ยลุงหนวด อยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่บอกเกษตรกรเราหน่อยครับ
ก็ <laughs> ก็สี่ห้าหมื่นได้อยู่ครับผม
สี่ห้าหมื่นต่อเดือนโอ้ถือว่าอยู่ได้เนาะ
ครับผมครับผมได้ ก็ก็ถ้า
บ้านเราเนาะ
ถ้าบ้านเราก็ถือว่าอยู่ได้นะครับผมก็ <laughs> บ้านเราอยู่ได้ครับ
<laughs> ครับผมอันนี้คือโรงเรือนเนาะลุงหนวดเนาะ
ครับผม
พร้อมจำหน่ายใครที่สนใจ ก็สั่งลุงหนวดมาได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรแล้วก็
ครับผม
เพจ เฟซบุ๊ก ให้เนาะลุงหนวดนะครับเดี๋ยวพาไปดูแปลงที่เขากำลังบานครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ของมิตรของค่ายมิสเตอร์ดาวเรืองครับผม
อ๋อดอกเขาจะเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ ข้อสำคัญข้อข้อดีของเขาที่แตกต่างเขาเขาใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเดิม ครับผมแล้วก็เพิ่มความเพิ่ม
อ๋อ
อ่าก้านดอกจะยาวกว่าตัวตัวเดิมที่ที่เราปลูกมา
อืมอันนี้คือทดลองอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมทดลองอยู่ในในขั้นทดลองอยู่
ในขั้นทดลองอยู่โอ้ถือว่าสวยไหมครับนี่
ครับผม ก็โอเคเลยครับผมสวยมากเลยครับดอกเขาแน่นดีมากเพราะว่า
ครับ <laughs> อืม
อ่า ตรงตามตลาดครับผมตรงตามตลาด
อ๋อตรงตามคือว่าความต้องการของตลาด
ครับผมใช่
ดอกเขาจะบานสวยใหญ่ดีเนาะ
ครับผมประมาณ
อู้นี่ครับ
ครับ
อืมตอนนี้เราก็อนาคตเราก็จะ ทำการเอาเมล็ดไปขยายใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับผมไม่ได้
ไม่ได้
ผมต้องต้องเอาของบริษัทเข้ามา
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเราก็คือเอาของบริษัทมาอีกทีหนึ่ง
ครับผมใช่ใช่ครับผม
อ๋อครับผม
เราก็ได้เอามาเทสเอามาลองทุกตัวที่ตัวใหม่ๆแล้วก็เอามาลอง
อืม ครับผมอู้ก็สวยบาน
ครับผม ครับผม
สวยเนาะ
ครับ
ใครที่ชอบ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของเขาก็คือข้อสำคัญก็จะได้ก้านยาว ก้านยาวกว่า
อืม
ตัวในแปลง
ก้านยาวมันดียังไงครับก้านยาว
นะครับผม มันดีสำหรับแม่ค้าที่เอาไปมัด
อ๋อ
ครับผมเขาใช้ก้าน
เขาใช้ก้อนมัดเป็นพวงเป็นพวง
ครับผมก็ใช้ก้านยาวๆแบบนี้ครับผม
โอ้ โอ้ก็เรียกว่าตลาดอะไรเนาะแถวกรุงเทพอะความต้องการเขา
ปากคลอง
อืม
อ่าแต่เราแต่เราส่งในพื้นที่ในจังหวัดครับผม
อืมแค่นี้ก็ส่งไม่พอแล้ว
ใช่ครับผม <laughs> แค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้ว
ครับผมครับผม อืม
กำลังจะบาน
อันนี้กำลังจะบาน
ครับผม
โอ้อันนี้ลุงหนวดขายขายดอกด้วยใช่ไหมครับนี่
ครับผมขายดอกด้วยขายขายขายดอกขายเมล็ดแล้วก็ขายกล้า
โอ้ อืม ก็คือ เราก็ขายดอกตัวนี้เก็บ เขาเรียกว่าเก็บเอ่อเมล็ดตัวนี้ไปเพาะอีก
ไม่ใช่ครับผมอันนี้สั่งบริษัทมา
สั่งบริษัทมาอีกทีหนึ่ง
ครับผมสั่งสั่งเมล็ดจากบริษัทมา
มีกี่สายพันธุ์อยู่นี่ครับลุงหนวดครับ
ต้นตอนนี้ผมทำอยู่สายพันธุ์เดียวครับผมของมิสเตอร์
โอ้สายพันธุ์เดียว
ของมิสเตอร์ดาวเรืองครับผม
โอ้
ครับ สายพันธุ์เดียว
แล้ว แล้วแถวแถวหมู่บ้านเรามีมีมีคนสั่งไหมครับ
แถวบ้านเราก็มีมีน้อยครับผม
อ๋อมีน้อย
มีน้อยส่วนมากจะทางออนไลน์มากกว่า ครับผมส่วนมากจะทางออนไลน์
อืม
อันนี้อายุอยู่ที่สี่สิบสองเอ้ยสามสิบสามสิบสองวัน
สามสิบสองวัน
ครับผม
ปลูก ปลูก ไม่ไม่ไม่ถึงสองเดือนก็เก็บเก็บขายได้แล้ว
ไม่ไม่ถึงครับผมเดือนกว่าๆครับผม
ไม่ เดือนกว่าๆโอ้
ครับผม
แล้วว่าเก็บเราจะเก็บช่วงไหนครับลุงหนวดครับ
อันนี้น่าจะ น่าจะประมาณประมาณ ประมาณ อันนี้เดือนพฤศจิกเนาะ
ครับผม
ก็อีกประมาณไม่เกินสิบห้าวันก็ได้เก็บแล้ว
อืมก็คือ เอาคร่าวๆคือสี่สิบห้าวัน
ใช่สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันประมาณนี้ครั้บผม
สี่สิบห้าโอ นี่ครับ กำลังบานเลยเนาะกำลังตูม
ครับ ครับผม
อันนี้ก็เดี๋ยวก็อีกสิบห้าวันก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
ครับผม
โอ
ประมาณสิบห้าวัน
้ นี่ครับก็ใช้เป็นระบบอะไรครับลุงหนวดครับระบบน้ำ
อ่าตอนนี้ทางทางสวนเป็นสายน้ำหยดครับ
สายน้ำหยดอย่างเดียว
ครับผม
อืม
เป็นสายน้ำหยด
ครับผม
ก็จะทำการให้ปุ๋ยมาก็ทางทางทางสายเลยครับผม
ทางสายเลยนะไม่ต้อง แบกสายให้เหนื่อยเนาะ
ไม่ไม่ไม่ต้องครับผม
<laughs> โอ้อันนี้มีกี่กี่แปลงตอนนี้ลุงหนวดครับ
อันนี้ สิบกับแปลงครับผมสี่พันต้นครับผม
สิบสิบ สี่พันต้น
ครับผม
โอ้เอามาปลูกอย่างนี้
ครับ
แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าลุงหนวดครับ เริ่มต้นเลย เกษตรกรที่นำกล้าลุงหนวดไป ลุงหนวดมีวิธีการบอก ลูกค้าที่เอาไปไม่ว่าเราต้องดูแลยังไง แล้วก็ต้องทำยังไงให้เขาถึงถึงแตก
ครับผม
แตก
คือ
แตกแขนงออกมาให้เป็นได้ดอกเยอะๆครับ
เรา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 แนะนำทุกหมดครับผมเราแนะนำหมดครับผม
แนะนำหมดใช่ไหมครับก็คือใครที่ซื้อต้นกล้าไป
ครับผม ใช่เราแนะนำสำหรับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อกล้าเราก็เราแนะนำให้ทุกอย่าง
อืม แนะนำให้ตัวอย่างเนาะก็คือเพราะว่าบางต้นก็คือเขาจะ
ครับ
โด่งขึ้นอย่างเดียว
ครับ
แต่ลุงหนวดมีวิธีการให้ กิ่งมันแตกแขนงออกมาอย่างเงี้ยลุงหนวดทำยังไงครับ
อ่าอันนี้เรามีวิธีการทางสวนจะเด็ดยอดนะครับผม
เด็ดยอด
เด็ดยอดในในอายุที่ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ครับผมเราก็เด็ดยอดเพื่อที่
หลังหลังจากที่ลงดินแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมลงดินประมาณสิบห้าวันแล้วก็ทางสวนจะทำการเด็ดยอด
เด็ดยอด
เพื่อที่ให้เขาแตก
อ
ครับผม
ืม ครับนิวก็คือมันก็จะเป็นจำนวนที่เยอะ
ใช่ครับผม
ปลูกครั้งเดียวเราเก็บเกี่ยวได้กี่ได้กี่ครั้งครับลุงหนวดครับ
ก็ มันขึ้นอยู่ที่การดูแลของแต่ละสวนแต่ละแต่ละคนครับผม
อื ม อ๋อนี่ครับ
ครับผม
สวนลุงหนวด
มัน
พาไปดูที่เหลืองๆสวยๆนะครับ
ครับผม
อันนั้นคือบานแล้วอันนี้คือ
ครับผม
มันสายพันธุ์อันเดียวกันหรือเปล่าครับลุง
อันนี้สายพันธุ์เดียวกันแต่เพียงคนละสีครับผม
สายพันธุ์เดียวกันแต่คนละสี
ครับผม
อ๋อ
ครับอันนี้ก็จะบานก่อนก็เป็นเรื่องปกติของของ อ่าดาวสีไข่สีเหลืองครับผม
โอ้ดาวสีไข่
เขาเขาจะออกก่อนสีทองอยู่แล้ว
โอ้พันธุ์เดียวกันแต่ว่า
พันธุ์เดียวกันครับผมแต่คนละคนละรหัสคนละตัวครับผม
คนละ คนละสีเอาราคามันแตกต่างกันไหมครับ
ครับผม ไม่ต่างกันเหมือนกันครับผมเหมือนกันครับผม
เหมือนกันนะ อันนี้พร้อมเก็บยังครับบานๆอย่างเงี้ย
ก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดวันครับผม
เจ็ดแปดวัน
ครับผม
โอ
อันนี้เจ็ดแปดวันน่าจะได้เก็บ
้ ส่งที่ไหนครับลุงหนวดครับ
ส่งแถวสุรินทร์นี่แหละครับผม
โอ้ก็มีร้าน
ก็ก็มีลูกค้าประจำอยู่
มีลูกค้าประจำโอ้
ครับผม
แล้วเราขายเป็นกิโลหรือขายเป็นดอกครับลุงหนวด
เราขายเป็นดอกครับผม
ขายเป็นดอก
ครับผม
อยู่ที่ดอกเท่าไหร่ครับนี่
ครับผมขึ้นขึ้นอยู่ที่การตลาดครับผมเรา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 สรุปไม่ได้เลย
คนดีเท่าไหร่ อืม
ครับผม
ต่ำสุดกับสูงสุด
สูงสุดก็ที่บาทกว่าบาท
บาทกว่า
ครับผม
โอ้บาทกว่า
ครับผม
เดี๋ยวนะกี่บาท
ก็ตามตามไซส์ครับผมตามไซส์ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเกือบสิบบาทแล้วครับตรงนี้
<laughs>
<laughs> แป๊บเดียวเนาะ
ครับผม
โอ้แถวนี้ไม่ใช่ เป็นหมื่นเลยครับนี่
<laughs>
แถวหนึ่งอ่ะ
ครับผม
โอ้แล้วไอ้รอบานอีกเนาะ
ครับผม
โอ้สุดยอด
คือคืออย่างนี้ครับผมคือเขาจะขายตามไซส์ตามขนาดของดอกครับผม้
โอ
ตามถ้าเขาเรียกตามไซส์กันถ้าถ้าถ้าดอกจะ
อืม เราเราต้องคัดอีกไหมครับลุง
ต้องคัดครับผม
ต้องคัดอีก
ต้องคัดอย่างดีเลยครับผม
โอ้คัดว่าดอกใหญ่ดอกเล็ก
ต้องคัดของดีของเสียของครับผมต้องคัดตามไซส์
อ๋อครับทางสวนมีความ ชำนาญอยู่แล้ว
ครับผม <laughs> ก็ก็
<laughs> โอ้สุดยอดมากครับ
ก็เรารู้อยู่แล้วครับผมตัวนี้
อืม
ครับ
นี่ครับปลูกดาวเรือง ขายเป็นอาชีพถือว่าเป็นอาชีพหลักไหมครับลุงหนวดครับ
ครับผมอาชีพหลักเลยครับ
อาชีพหลักเลยใช่ไหมปลูกทั้งปีปลูกวนเวียนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมปลูกทั้งทั้งปีครับผม
โอ้
ก็จะ หมุนเวียนจากตรงนี้ก็ไปแปลงโน้น
ครับผม
ครับผมแล้วก็หาที่ที่นาทางโน้นส่วนที่ฤดูที่ว่า
อ๋อที่นาก็ทำที่นู้นหน่อยใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำ ครับผม ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับผม
อืม ที่ไปที่มา ก่อนที่จะเราจะมาปลูกดาวเรือง ลุงหนวดมีความรู้มาทางด้านนี้ไหมครับ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลย
ครับ
อันนี้คือ จับ
คือเราทำโดยที่ว่าเราศึกษามาใน Facebook
อ๋อ Facebook YouTube
อ่าครับ ผม ครับผม
ครับผมโอ
เราก็ศึกษา
้ นี่ครับปลูกดาวเรืองขายก็คือ
ครับผม
สำหรับเกษตรกรที่อยากปลูกเนาะก็คือ มาซื้อต้นกล้ากับลุงหนวดส่งให้ทุก จังหวัดแล้วบอกวิธีการ
ครับผม คือทางสวนทางสวนมีการแนะนำวิธีการ
การปลูกด้วยเนาะ ครับผม
ทุกทุกฤดูกาลทุกทุกช่วงทุกตอนครับผม
ครับผม นี่ครับสวน ก็เป็นสวนที่สวยนะครับก็ชมฉ่ำเขียวดีเนาะใครชอบในเรื่องสีเหลืองเนี่ยโอ้นี่ครับเดี๋ยวอีกสิบห้าวันก็จะบานบานเต็มเลยครับนี่
ครับผม ครับผม ครับผมสิบห้าวันก็บานบานหมดแล้วครับ
อืมนี่ครับ
เพราะว่าตัวสีเหลืองเขาจะออกก่อน
ครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณลุงหนวดมากๆนะครับที่มาให้ชมสวน
ครับผม
สวน
ดาวเรืองลุงหนวดครับผมสวนดาวเรืองลุงหนวดครับผม
สวนดาวเรืองลุงหนวด
ครับผม
นะครับผมใครก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ เฟซเฟซบุ๊ก
ครับผม
ของลุงหนวดไว้ให้ใครอยากซื้อดาวเรืองไปปลูก
ครับผม
ไปปลูกสักต้นสองต้นก็คือถาดหนึ่ง
ครับผม ก็ก็ก็เท่าไหร่ก็ได้ครับผมเท่าไหร่ก็ได้ครับผม
ครับผม ถาดหนึ่งมีสองร้อย
ครับผมสองร้อยต้นมีมีทั้งสองร้อยมีทั้งสองร้อยแปดสิบแปดครับผม
สองร้อยต้น ครับผมก็คือเลือกเลือกได้
ครับผม ครับผมเลือกได้
ครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณลุงหนวดมากๆนะครับที่ให้มาชม
ครับผม
สวนดาวเรือง
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม